สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากินตำขนมจีนใส่หนวดปลาหมึกจ้า อย่างแรกตำเครื่องก่อนเลยค่ะ ตำพริก
น้ำน้ำทำไม
ใส่ผงนัวใส่ปลาร้า
ไม่อะไรด้วยไม่ใส่ไม่ใส่น้ำพี่ต่อ
แล้วใส่น้ำตาล โขลเลโขลเลให้เข้ากัน แล้วก็ใส่มะเขือเทศ บีบมะนาวใส่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวก็ไม่รอด
ไผมักเปรี้ยวก็ใส่หลายจักหน่อย
มันถูกแล้ว
แล้วก็โขลเลโขลเลให้เข้ากัน
ไอ้เนี่ย
ตามด้วยขนมจีน
ที่โดนตีดูตีดูตี
ใส่ไปเลยค่ะ สองจับ ตามด้วยปลาหมึกที่ต้มไว้ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อย ไผมักกินก็ใส่ไปโลดจ้า พร้อมกินแล้วจ้า มาจ้า มาแซ่บแซ่บนำกันจ้า
ปลาหมึก หนวดปลาหมึก อื้อหือ กินผู้เดียวมื้อนี้พ่อบ้านบ่อยู่ จักสิกินเบิดบ่เบิด
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ